สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนนะคะบอกแล้วว่าตอนนี้นะคะเราเปิดร้านค้ากันไปที่เรียบร้อยแล้วสิ่งหนึ่งในการที่เรามีร้านค้าบน Lazada นะบอกพวกเราก่อนเลยค่ะว่า Lazada เนี่ยนะคะเขามีการให้คะแนนจิตพิสัยกับเราด้วย เอ้ยกลับมาเป็นเด็กอายุ 14 อีกครั้งนะคะต้องมาร้องเพลงพิเศษโลโซนะคะก็คือว่านะกลายเป็นว่าตอนนี้ต้องมีคนมาให้คะแนนจิตพิสัยนะนอกเหนือจากการที่จะต้องเลยคะนะได้ยอดขายเยอะๆแล้วเนี่ย Lazada ก็ยังมีการให้คะแนนจิตพิสัยในเรื่องต่างๆ ที่เกี่ยวกับความพึงพอใจของลูกค้าที่เกี่ยวกับการบริการลูกค้าที่เกี่ยวกับ performance ร้านค้าของเรานะคะเพราะฉะนั้นสำหรับบทเรียนนี้นะคะจึงอยากให้พวกเรามาทำความเข้าใจว่าเทคนิคเสริมเกร่งอยากจะเป็นร้านค้าที่มีสุขภาพดีๆอ่ะนะบน Lazada มีชัยไปกว่าครึ่ง ไอ้คำบอกว่ามีชัยไปกว่าครึ่งคืออะไร การที่เราได้คะแนนร้านค้าในตัวชี้วัดต่างๆดีจะทำให้ข้อที่ 1 ลูกค้ามีความไว้วางใจเชื่อถือเพราะคะแนนบางส่วนของคะแนนจะไปปรากฏในหน้าแอปพลิเคชันและในหน้าของเวอร์ชัน PC ด้วย นะคะบางส่วนบางตัวชี้วัดให้ลูกค้าเห็น บางตัวชี้วัดเป็นเฉพาะเรื่องเรากับ Lazada Lazada รู้เลยบอกโหคุณแม่งโห เรื่องนี้คุณต้องปรับปรุงนะ แล้วถ้าเกิดคุณทำได้ดีเนี่ย Lazada ให้รางวัล ระบบการทำงานบน Lazada ก็คือเรายิ่งทำดี Lazada ยิ่งตอบแทนด้วยรางวัลเช่น ทำให้สินค้าของเรานะคะได้มีการเห็นมากขึ้นมี traffic มากขึ้นเราได้ใช้ฟีเจอร์ฟังก์ชันที่ดีขึ้นมากกว่าคนอื่นนี่คือผลตอบแทนที่ Lazada จะให้กับเราในทางกลับกันค่ะ ใครก็ตามที่ไม่ได้รักษาคะแนนร้านค้านะคะนะสามารถที่จะโดนตัดสิทธิ์ในการเข้าร่วมแคมเปญสามารถที่จะโดนตัดสิทธิ์ในการที่จะรับออเดอร์สามารถจะโดนตัดสิทธิ์ในการที่สินค้าจะแสดงผลบนหน้าแอปพลิเคชัน Lazada เห็นไหมคะเขามีการให้คุณให้โทษเพราะฉะนั้นทำไมถึงบอกพวกเราว่าจำเป็นต้องรู้เพราะมันเป็นเรื่องพื้นฐานอะ เหมือนกับเราตื่นขึ้นมาตอนเช้านะคะนะสระผมล้างหน้าแปรงฟันก่อนออกจากบ้านอาบน้ำเนี่ยเรื่องพื้นฐานไม่รู้ไม่ได้นะไม่รู้ไม่ได้นะคะเรามาดูกันดีกว่าในเรื่องของอยากจะเป็นร้านค้าสุขภาพดีเนี่ยนะคะ Lazada ก็ตรวจชี้วัดเราเต็มไปหมดเลย ในเรื่องอะไรบ้างเปรียบเทียบก็เหมือนว่าเราอะไรคะไปตรวจสุขภาพนะคะความดัน blood pressure นะน้ำตาลในเลือดเป็นยังไง หัวใจสูบฉีดดีไหมนะ Lazada ก็วัดสุขภาพของเรา เดี๋ยวจะพาพวกเราไปดูว่าเวลาที่มันอยู่ในหน้า Seller Center มันจะอยู่ตรงจุดไหนนะคะวันนี้นะคะเปิดร้านค้า มาใหม่แล้วนะคะเอามาให้พวกเราดู นะคะอันนี้เปิดขึ้นมาเป็นหน้าร้านค้านะคะ ล็อกอิน เอาพาพวกเรามาดูเลยนะคะว่าถ้าอยู่ในระบบ Seller Center นะไอตรงคะแนนร้านค้ามันจะอยู่ที่จุดไหนนะคะวันนี้เราเปิดเข้ามาเลยนะคะในหน้าร้านค้านะคะช่วยขยับตัวพี่ออกไปนิดนึงค่ะ คราวนี้นะคะเราดูตรงนี้เห็นไหมคำว่าคะแนนร้านค้าอยู่ตรงจุดนี้เข้ามาที่หน้าแรกเลยค่ะกดคำว่า Lazada Seller Center มาปุ๊บเลยหน้าแรกเลยค่ะโชว์ให้เห็นก่อนเลยค่ะ ประสิทธิภาพของร้านค้า เห็นไหมคะอันนี้คือสิ่งที่เป็นตัวชี้วัดต่างๆนะเรามาดูเลยว่าเวลาที่เกิดเรามีคะแนนอะไรเกิดขึ้นตอนนี้ยังเป็นร้านค้าเปิดใหม่ยังไม่มีคะแนนไงยังไม่มีในเรื่องของการเก็บรวบรวมถ้าคุณขายไปเรื่อยๆเนี่ยจะมีตรงนี้เก็บรวบรวมคะแนน เรามาดูในแต่ละเรื่องกันนะคะประสิทธิภาพของร้านค้าหรือที่บอกว่าเป็นคะแนนในเรื่องของนะคะตัวสุขภาพของร้านค้า Lazada ตอนนี้วัดผลเยอะขึ้นกว่าสมัยก่อนอีก นะคะก็มากขึ้นตามการนะคะพัฒนาการของ Lazada มากขึ้นตามปริมาณร้านค้าต้องเข้มงวดกันนิดนึงในแง่ว่าการให้บริการให้มันพึงพอใจกับลูกค้า Lazada ต้องการที่จะรักษามาตรฐานนะคะไม่งั้นเขาจะเป็นอันดับหนึ่งได้ยังไงเป็นอันดับหนึ่งได้ไงเขาก็ต้องแบบเคี่ยวกรำกันพอสมควร มีอะไรบ้างมาดูกันทีละตัวนะคะ ตัวชี้วัดที่ Lazada จะมาดูกับเรานะคะมีทั้งหมด2หน้าเห็นไหมเห็นไหมสองหน้านะคะแล้วก็ในส่วนนี้คราวนี้นะคะในส่วนของประสิทธิภาพร้านค้าตรงจุดนี้นะคะตัวชี้วัดเห็นไหมตัวชี้วัดในเรื่องของคะแนนร้านค้า คืออะไรนะคะ อัตราคะแนนรีวิว ของลูกค้าที่มาซื้อและเข้ามารีวิวให้คุณนะคะ ในระยะเวลา8สัปดาห์ที่ผ่านมา Lazada ให้ความสำคัญกับรีวิว คะแนนร้านค้าของเราที่จะไปปรากฏในหน้าแอปพลิเคชันมาจากรีวิวลูกค้าที่มารีวิว ให้กับคุณทั้งหมด Lazada เก็บรวบรวมข้อมูล2เดือนก็คือ8สัปดาห์ นะคะเขาเก็บรวบรวมเฉพาะจากข้อมูลลูกค้าที่ซื้อไปเท่านั้นถึงมีโอกาสมีสิทธิ์มารีวิวให้คุณนะใครที่ไม่ได้ซื้อมารีวิวมั่วๆซั่วๆไม่ได้ต้องซื้อสินค้าไปแล้วมารีวิวนะคะเทียบกันระหว่างในเรื่องของนะคะนะคนที่ซื้อไปทั้งหมดและคนที่มาพึงพอใจ ต้อง 85% ขึ้นไป ถึงจะคิดว่าเป็นเป้าหมายถ้าสมมติว่าเราต่ำกว่า 85% ตรงนี้จะติดตัวแดง Lazada บอกว่าคุณไปปรับปรุงเรื่องนี้นะลูกค้ามารีวิวไม่ดี นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราทำได้ดีกว่าเป้าหมายคือ 85% จาก 100% ลูกค้าพึงพอใจ happy แล้วนะคะ ต่อไปเรื่องของคะแนนสินค้า ตอนนี้ค่ะ Lazada มีการให้คะแนนสินค้าทั้งหมด ก็คืออัตราของสินค้าทั้งหมดที่ได้รับการรีวิว1ครั้งเป็นอย่างน้อย หารด้วยจำนวนสินค้าทั้งหมดที่ขายได้ คะแนนสินค้าตัวนี้ก็คือแต่ละตัวสินค้าที่คุณขายและลูกค้ามารีวิวให้คุณเป็นรายตัวสินค้านั่นแหละ นะคะเขาเอาจับมามัดรวมกันโดยรวมลูกค้ามีความเห็นต่อสินค้าของคุณอย่างไร คุณได้คะแนนเท่าไหร่ ความพึงพอใจของลูกค้าในแต่ละรายการสินค้า รวมๆกันแล้ว ควรจะต้องพึงพอใจ 70% ขึ้นไป นี่คือคะแนนของสินค้าเห็นไหมคะนะถ้าใครต่ำกว่า 70% ตรงนี้ก็จะติดตัวแดงบอกให้ไปปรับปรุง ใครได้สูงกว่า 70% ก็คือเยี่ยมและเยี่ยมมากนะคะ ต่อไปในเรื่องของอัตราการตอบแชท นะ Lazada ให้ความสำคัญในเรื่องของการตอบแชทให้เร็ว เขาคิดยังไงคะนะคะ อัตราการตอบแชทเนี่ยจะคำนวณจากบทสนทนาใหม่ที่คุณได้รับเข้ามาในแชทบน Lazada และคุณต้องทำการตอบกลับภายในวันเดียวกันที่คุณได้รับแชทเข้ามา คะแนนตรงนี้เขาคำนวณอัตราการตอบแชท 7 วันย้อนหลังที่ผ่านมาก็คือ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมา โดย Lazada บอกว่าขอรวมเสาร์อาทิตย์ด้วย สมัยก่อนเมื่อนะ2 ปีที่แล้วยังไม่รวมเสาร์อาทิตย์ แต่ตอนนี้วันเสาร์วันอาทิตย์นักช็อปก็ช้อปปิ้งใช่ไหมบอกว่างั้นคุณต้องดูแลเรื่องนี้นะคะแต่ว่าไม่รวมข้อความที่เราได้รับในวันหยุดนักขัตฤกษ์และโหมดวันหยุด นะคะดังนั้นค่ะเวลาที่เขามาคำนวณคะแนนตรงจุดนี้ก็คือ การนับข้อความที่ตอบกลับภายในวันเดียวกัน ข้อความที่ได้รับตั้งแต่เวลา 6 โมงของเมื่อวานจนถึง 6 โมงของวันนี้ต้องตอบกลับภายใน 1 ทุ่มของวันนี้ Lazada ก็อะไรคะเขียนซะนะคะเขียนซะดูดีเกินจริง ถามจริงๆเถอะ เราเองเป็นลูกค้านะคะถ้าร้านค้าไม่ตอบกลับบางทีภายใน 5 นาทีเราก็ไม่ซื้อแล้วนะ อันนี้เหมือน Lazada เขียนขึ้นมาเหมือนเขียนเสือให้วัวกลัวแบบ จริงๆแล้วเอาความเป็นจริงเถอะในฐานะที่เราเวลาเป็นลูกค้าเราแชทไปร้านค้านี้ไม่ตอบเราเราไปซื้อร้านค้าอื่นละ5 นาทีเราก็เปลี่ยนใจแล้วทันที เพราะฉะนั้นข้อแนะนำสำหรับคุณก็คือว่า คุณพยายามตอบกลับแชทให้เร็วที่สุด นะคะ5 นาที 10 นาทีตอบกลับให้เร็วที่สุดคุณต้องไปตอบเป็นคนสุดท้ายด้วย การส่งสติกเกอร์ไม่นับด้วยต้องเป็นการตอบกลับคนสุดท้ายด้วยในการ conversation ถ้าเกิดมีการคุยกันต่อเนื่อง เราต้องตอบกลับเป็นคนสุดท้าย แล้วก็นะคะในการดูแลลูกค้าให้ยึดถือชีวิตจริงค่ะ 5 นาทีไม่ตอบลูกค้าก็เซ็งแล้วนะคะดังนั้นการตอบกลับแชทมีข้อแนะนำอย่างหนึ่งนะคะสำหรับใครที่กลางวันตอบกลับเองได้ตอบกลับเองกลางคืน ลูกค้าชอบแชทเข้ามาตอนกลางคืนเหมือนกันหลัง6โมงเย็นเป็นต้นไปพอเขาเลิกงานแล้วนะคะตอบกลับเองได้ก็ตอบกลับได้ถ้าเกิดตอบกลับไม่ได้ก็ไปจ้างแอดมินกะกลางคืนซะมาตอบกลับจนถึงประมาณ4ทุ่ม ทุกวันนี้ใหม่ก็ใช้วิธีการนี้อยู่ค่ะก็คือจ้างแอดมินกะกลางคืนให้เป็นพาร์ทไทม์ตอบกลับเวลาหลังเลิกงานก็คือนะเวลาตั้งแต่6โมงเย็นเป็นต้นไปถึงประมาณ4ทุ่มก็โอเคแล้วล่ะตีสองก็เข้าใจแล้วล่ะตีสองลูกค้าคงเข้าใจแหละแชทมาตอนตีสองเราไม่ได้คาดหวังให้เราตอบหรอกถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยทำได้ดีเกินความคาดหมายของ Lazada Lazada บอกว่าอะไรคะให้คุณตอบกลับภายในวันบอกเป็นไปไม่ได้หรอกจริงๆต้องตอบกลับภายใน5นาทีด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้บอกพวกเราเลยไอ้คะแนนการตอบแชทเนี้ยจะมีผลในการที่คุณจะสามารถใช้ ฟังก์ชันที่เรียกว่า CEM นะ Customer Engagement Management ในการที่จะคุยกับลูกค้า broadcast กับลูกค้าถ้าเกิดคุณไม่สามารถรักษามาตรฐานในการตอบกลับแชท และเวลาในการตอบแชทได้ในเรื่องของแชทเป็นหลักเขาจะไม่ให้คุณใช้โปรแกรมตัวนั้น เขาบอกว่าถ้าคุณดูแลลูกค้าเป็นรายบุคคลยังทำได้ไม่ดีคุณอย่า นะริอาจจะไปดูแลลูกค้าเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะเลยคุณทำไม่ได้หรอก Lazada บอกแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคะแนนในเรื่องของการตอบกลับแชทและในเรื่องของระยะเวลาตอบกลับภายใน30นาทีต่อแชทแต่หมายบอก5นาทีหมายบอกทีมงาน5นาทีคุณต้องตอบกลับ นะคะเนี่ย2ตัวชี้วัดนี้2ตัวชี้วัดนี้มีผลกับการใช้งานโปรแกรมที่เรียกว่า Customer Engagement Management ในการคุยกับลูกค้าเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะเป็นการบอร์ดแคสต์ ถ้าคุณรักษามาตรฐาน2อันนี้ไม่ได้คุณตัดสิทธิ์ไม่ได้เข้า ต่อนะคะ ตัวชี้วัดถัดไปการจัดส่งตรงเวลานะคะ SOT คือนะคะก็คือ Ship on Time SOT การจัดส่งตรงเวลาก็คือว่านะทุกๆคำสั่งซื้อ นะคะนะจะต้องมีการนะส่ง ภายในเขาบอกเลยว่าร้านค้าที่เป็น LazMall ข้อกำหนดต้องเลยคะจัดส่งภายใน2วันทำการ รับออเดอร์มาภายใน2วันต้องส่งออกคิดง่ายๆแบบนี้รับออเดอร์มาวันจันทร์อังคารพุธส่งออกพุธ โอเครับออเดอร์มาวันจันทร์วันอังคารนับเป็นวันที่1นะวันพุธเป็นวันที่2ต้องส่งออกภายในวันพุธนะคะ สำหรับร้านค้าที่เป็นการันตี โดย LazMall อันนี้เวลเหนือกว่าเลยการันตีว่าของเร็วเนี่ยนะคะ ข้อกำหนดการจัดส่งตรงเวลาคือ1วันทำการ นะคะออเดอร์มาวันจันทร์อังคารต้องส่งออกส่งวันพุธถือว่าล่าช้า เห็นไหมคะมีขั้นกว่าด้วย ร้านค้าที่เป็น Marketplace ทั่วๆไป นะคะร้านค้าที่เป็นร้านค้าทั่วๆไปก็นะคะจัดส่งภายใน 2 วันทำการนะคะโดยปกติมาตรฐานคือออเดอร์เข้ามาวันจันทร์ภายในวันพุธต้องส่งออก ร้านค้าที่มาจากต่างประเทศค่ะ Marketplace ระหว่างประเทศ 5 วันนะฮะ5วัน LazMall ที่มาระหว่างประเทศ 3 วันทำการ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ SOT Ship on Time ส่งตรงเวลานะคะใครที่จัดส่งตรงเวลาจะเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับร้านค้าของคุณ ลูกค้ามีความพึงพอใจมากขึ้น ใครที่จัดส่งล่าช้า นะบอกเลย ถ้าติดตัวแดงเยอะๆ ถึงวันวันหนึ่ง ร้านค้าของคุณ อาจจะโดน Lazada ตัดสิทธิ์ในการรับออเดอร์ ฟังไม่ผิดนะคะ สมมุติว่า Lazada บอกว่าคุณต้องได้ 95% ขึ้นไป คุณบอกคุณได้ 50% 60% ต่อเนื่องกันมาเป็นเดือนๆแล้วเนี่ยไม่พัฒนาการเลย จัดส่งตรงเวลาได้แค่เพียง 50% ของออเดอร์ Lazada สามารถตัดสิทธิ์ในการรับออเดอร์ของคุณได้ค่ะจำกัดออเดอร์ให้คุณได้รับเพียงแค่จำนวนที่คุณส่งทัน เกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วนะ เกิดกับใครคะ เกิดกับไหมนี่แหละค่ะ ในปีแรกที่เข้าร่วมกับ Lazada ในวันที่เป็นวัน 12-12 เคยแชร์ประสบการณ์ที่เสียใจนี้ให้หลายๆคนฟังแล้ว Operation รับไม่ทัน ไม่เคยเตรียมการ ไม่รู้ว่ามันเยอะขนาดนี้ 12-12 ปีแรกที่เข้าร่วมมันเยอะจนแบบ เราค้างออเดอร์อะค่ะ ค้างจน Lazada บอกว่า นะคะตัดสิทธิ์ นะออเดอร์มันค้างมันแพ็คออกไปไม่ทันมันช้า นะคะ Lazada บอกว่าตัดสิทธิ์คุณมีสิทธิ์รับออเดอร์ได้ไม่เกินวันละ 50 ออเดอร์จนกว่าคุณจะจัดการเรื่อง operation คุณให้เรียบร้อย และเคยแรงกว่านั้นด้วย เคยโดนอะไรคะ ปิดร้านค้าไม่ให้รับออเดอร์ชั่วคราว จนกว่าจะเคลียร์ออเดอร์เก่า 12-12 ออกให้หมด ถึงขั้นนี้เลยอะตอนนั้นฝรั่งคุมด้วย ตอนนั้นสมัยนั้นยังเป็นฝรั่งโหเอาจริงเอาจังจัดการเด็ดขาดเลยโหเสียดายมากเสียดายออเดอร์ยอดขายช่วงนั้นขายดีมากนะคะแต่ว่าก็ขายดีเขาเรียกว่า operation ไม่ทัน เขามีการทำอย่างนั้นจริงๆนะคะ ต่อไปตัวชี้วัดถัดไป อัตราการยกเลิกเขาบอกว่ายังไงคะเขาบอกว่าอัตราของสินค้าที่ไม่ได้ดำเนินการเนื่องมาจากการยกเลิกคำสั่งซื้อที่มาจากความผิดพลาดของผู้ขายเอง ผู้ขายยกเลิกออเดอร์จากสาเหตุอะไรคะพวกเราถ้ามีออเดอร์เข้ามานะคะสต็อกคุณหมดสต็อกไม่ตรงของไม่ครบหาของไม่เจอ อะไรพวกนี้แหละ คุณภาพสินค้าไม่ได้มาตรฐานยกเลิก ความผิดพลาดของผู้ขายคนนับหมด แต่ถ้าเกิดเป็นความผิดพลาดของผู้ซื้อไม่นับ ลูกค้าเปลี่ยนใจไม่เป็นไรนะคะเราเป็นเข้าสู่นะคะ consumer centric era ก็คือช่วง ทศวรรษของการที่เราเอาใจลูกค้าเรามากๆเลยลูกค้าคือพระเจ้าเนาะ เราเนี่ยมีโอกาสที่จะยกเลิกออเดอร์ได้แค่ 1%จาก 100 ออเดอร์คือยกเลิกได้แค่ 1% 1 ออเดอร์นะคะเขานับช่วงเวลา 4 สัปดาห์ที่ผ่านมานะโดยเฉลี่ยบอกว่าถ้าคุณมีออเดอร์เข้ามา 100 คุณมีโอกาสยกเลิกได้แค่ 1 ออเดอร์ ถามว่า Lazada จะทำอะไร Lazada ทำอะไรไม่ได้หรอก ถ้าคุณเป็น 2% 3% เขาแค่จะ จิตพิสัยต่ำ นะจิตพิสัยต่ำนะคะ ดูไม่ค่อยน่านะพึงพอใจในฐานะในสายตาลูกค้าเนอะซื้อไปแล้วจะยกเลิกออเดอร์ฉันหรือเปล่านะคะ ใกล้เคียงกันค่ะ อัตราการคืนสินค้าเนื่องมาจากความผิดพลาดของผู้ขาย คือสินค้าที่คุณเนี่ยนะคะส่งไป สภาพมันไม่ดีอ่ะมันไม่ตรงปกอ่ะนะหรือว่าจะเป็นอะไรคะ สินค้ามันแตกหักชำรุด packaging ไม่เรียบร้อย ความผิดพลาดของผู้ขายคุณภาพไม่ได้ นะคะ Lazada บอกว่าให้คุณแค่ 1%เหมือนกัน ถ้าเกิดว่านะคะ100 ออเดอร์เข้ามาเนี่ยนะคะมี 1 ออเดอร์ที่คุณทำแบบนี้ได้เกินกว่านั้นก็หมายหัวไว้นิดนึงว่าต้องพัฒนาการพัฒนาการ ต่อไปค่ะ อันนี้มาใหม่ เพิ่งมาเมื่อปีนี้เองนะคะ ตัวชี้วัดนี้ขนาดตะกร้าสินค้า แปลว่า Lazada กำลังจะสอนให้เราเนี่ยนะคะนอกเหนือจากทำอะไรที่มันเป็นเรื่องพื้นฐานเรื่องของ operation แล้ว แต่การที่จะขายให้ลูกค้าซื้อสินค้าเรามากขึ้น หรือเป็นการ upsell up ตะกร้าสินค้า หรือที่โปรใหม่พูดบ่อยๆว่า การทำให้ตะกร้าสินค้าของคุณเนี่ยนะคะลูกค้าซื้อเยอะขึ้น ซื้อ 1 ชิ้นกลายเป็นซื้อ 2 ชิ้น ซื้อ 3 ชิ้น จะซื้อ 100 บาทกลายเป็นซื้อ 200 บาท 300 บาท ด้วยกลยุทธ์การใช้เครื่องมือโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยนะในการ upsell คือการเพิ่มขนาดตะกร้าสินค้า Lazada บอกว่าคุณพัฒนาการให้หน่อยสิ จากปกติคุณขายครั้งละ 1 ชิ้นโดยเฉลี่ย 1 ออเดอร์ 1 ออเดอร์หนึ่งมี 1 ชิ้น 1 ชิ้น 1 ชิ้น ถ้าคุณอยากจะ up level ให้เป็นผู้ขายที่เก่งขึ้น คุณลองขายให้ได้สัก 2 ชิ้น 3 ชิ้นต่อออเดอร์ไหม โดยเฉลี่ยเขาอยากให้โดยเฉลี่ย 1.5 แปลว่า 1 ออเดอร์อยากให้ขายได้สัก 2 ชิ้น บางออเดอร์ได้ 1 ชิ้นเฉลี่ยรวมกันคือ 1 ชิ้นครึ่งประมาณนี้ขยับตัวเองขึ้นมานะคะ ต่อไปอันสุดท้ายค่ะคะแนนนโยบายผู้ขาย NCP อันนี้ก็มาใหม่ค่ะคือระบบคะแนนเอาไว้ชี้วัดผู้ขายในการปฏิบัติตามนโยบายข้อกำหนดต่างๆนะคะใครที่ไม่ปฏิบัติตามนโยบายข้อกำหนดอาจจะถูกปรับคะแนนอาจจะถูกนำสินค้าออกจากแพลตฟอร์มหรือจำกัดการใช้งานบัญชีผู้ขายคืออะไรบ้างคุณขายสินค้านะคะนะไม่มีลิขสิทธิ์ นะคะคุณขายสินค้าปลอม คุณขายสินค้า fake product คุณขายสินค้าไม่มีอย.ไม่มีมอก.โดน report โดนลูกค้าร้องเรียนโฆษณาเกินจริง นะไปทำโคลนนิ่งสินค้าผิดๆถูกๆไว้นะคะสร้างให้มันเกิดขยะขึ้นบนแพลตฟอร์ม Lazada ซึ่งคนที่ทำ dropship แบบทำไม่เป็นน่ะ พวกสายเทาอ่ะ นะคะหรือพวกที่บอกว่าไปเรียนรู้จากหลักสูตรวิชามืดดำมาเนี่ยนะคะทำกันผิดๆถูกๆจน Lazada ต้องออกกฎระเบียบขึ้นมาเขาเรียกควบคุม เรื่องเหล่านี้อ่ะ นะบางคนบอกใช้โปรแกรมดูดสินค้าเถื่อนนะคะดูดสินค้ามาเป็นแบบโห300รายการ 3,000 รายการมาลงในร้านค้า แล้วเป็นสินค้าขยะ คือรูปภาพก็แบบผิดๆถูกๆชื่อสินค้าก็แบบ เป็นตัวอักษรแบบภาษาต่างดาวนะคะแล้วก็สินค้าก็เป็นสินค้าแบบไม่ได้มาตรฐาน นะกลายเป็นว่าลูกค้าเห็นสินค้าแบบนี้ก็ไม่พึงพอใจไม่เชื่อมั่นในแพลตฟอร์มของ Lazada Lazada บอกโอ้เธอทำฉันเสียชื่อนะเพราะฉะนั้นเธอโดนแบน เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่บอกว่าLazada นะคะบอกแล้วว่าอะไรคะ นี่คือตัวชี้วัดต่างๆที่ Lazada ให้ความสำคัญนะคะเรากลับมาดูสไลด์กันนะคะกลับมาดูสไลด์กัน เพราะฉะนั้นค่ะเราอยากจะเป็นผู้ขายที่เติบโตอย่างยั่งยืนอย่ามาสะดุดหกล้ม เขาเรียกว่าอย่ามาสะดุดหกล้มด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆเพราะณวันหนึ่งยิ่งคุณขายของได้เยอะนะคะเรื่องเหล่านี้ถ้าเกิดใครดูแลได้ไม่ดีมันจะกลายมาเป็นเงาตามตัวมาทำให้คุณอาจจะก้าวพลาดหกล้มได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งระบบตัวเองให้เข้าใจตั้งแต่ต้นว่ารักษามาตรฐานตัวเองพอเราขายดีมากขึ้นเรื่อยๆเราก็จะไม่มาผิดพลาดพลั้งที่จุดเดิมๆจำง่ายๆเลยนะ สิ่งที่คุณต้องทำคือสรุปให้ง่ายๆเลยนะ ออเดอร์เข้ามาส่งออกภายใน2วัน การตอบแชทต่อแชทห้ามเกิน30นาทีแต่โปรใหม่บอกว่า5นาทีต้องตอบ นะการตอบแชทต้องครบถ้วนคุณต้องเป็นส่งคำพูดคนสุดท้ายใครทำไม่ทันก็ให้ไปจ้างแอดมินกะกลางคืนซะ นะคะแล้วก็ในเรื่องของการที่เราเนี่ยนะความพึงพอใจของลูกค้าในการที่เขามารีวิวให้กับสินค้าเราที่เขามาให้คะแนนร้านค้าเราอันนี้ก็มีผลต่อความพึงพอใจโดยรวมและคะแนนตรงนี้มันจะไปโชว์ ที่หน้าแอปพลิเคชัน Lazada หน้าเว็บ Lazada ในหน้าร้านค้าของเรา ซึ่งมันก่อให้เกิดอะไรคะนะหลักสูตรเราคือนะคะ My Brand MyStore เราต้องการจะสร้างให้ Store ของเราเป็น Store ที่น่าเชื่อถือ Store ที่ลูกค้ามีความเชื่อมั่น และเป็น Store ในใจของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเหล่านี้เราต้องดูแลความรู้สึก ดูแลความเชื่อมั่น รักษามาตรฐานให้กับร้านค้าของเราด้วยอ่ะเป็นยังไงคะสำหรับโมดูลนี้นะคะ ในเรื่องของการดูแลสุขภาพร้านค้าเป็นเรื่องง่ายๆล่ะ ถ้าเราทำเข้าระบบทุกอย่างแล้วอ่ะมันก็คืออยู่ในอะไรคะสายเลือดอยู่ในสายเลือด เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากพวกเราไปดูในเรื่องของ operation นะคะ ใครเข้าล็อกแล้ว ต่อไปก็มาดูเรื่องของอะไรคะ ในเรื่องของการอัพตะกร้าขึ้นมา อย่างที่เขาอยากให้เราทำใช่ไหมคะนะพัฒนาการไปแต่ละเรื่องก็ทำให้มันนะคะคงรักษามาตรฐานและทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอ่ะสำหรับโมดูลนี้นะคะ จบลงแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ความรู้ดีๆนะคะ ในโมดูลถัดไปได้เลยค่ะ